การกล่าวเท็จต่อพระศาสดามีมาตั้งแต่ในครั้งพุทธกาล นะ ดังในพระสูตรนี้ว่า ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีใกล้พระนครสาวัตถี ก็สมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ที่มหาชนสักการะเคารพ นับถือบูชายำเกรงทรงได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานปัจจัยเภสัชบริการ แม้ภิกขุสงฆ์ ก็เป็นผู้ที่มหาชนสักการะเคารพนับถือบูชายำเกรง ได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานปัจจัยเภสัชบริขาร ส่วนพวกอัญญเดรัจฉีปริพาชกเป็นพวกที่มหาชนไม่สักการะ ไม่เคารพนับถือบูชายำเกรงไม่ได้จีวรไม่ได้บิณฑบาต ไม่ได้เสนาสนะและคิลานปัจจัยเภสัชบริขาร ครั้งนั้นแลพวกอัญญเดรัจฉีปริพาชก อดกลั้นสักการะของพระผู้มีพระภาค และสักการะของภิกขุสงฆ์ไม่ได้เข้าไปหานางสุนทรีปริพาชิกา ถึงที่อยู่ครั้นแล้ว ได้กล่าวกับนางสุนทรีปริพาชิกาว่า ดูก่อนน้องหญิง เธอสามารถเพื่อจะทำประโยชน์แก่ญาติทั้งหลายได้หรือ นางสุนทรีปริพาชิกาถามว่าดิฉันจะทำอะไรพระผู้เป็นเจ้า ดิฉันสามารถทำ อะไร แม้ชีวิตดิฉันก็สละเพื่อประโยชน์แห่งญาติทั้งหลายได้ ดูก่อนน้องหญิงถ้าเช่นนั้นเธอจงไปสู่พระวิหารเชตวันเนืองๆเถิด นางสุนทรีปริพาชิกา รับคำของอัญญเดรัจฉีปริพาชกเหล่านั้น แล้วได้ไปยังพระวิหารเชตวันเนืองๆเมื่อใด พวกอัญญเดรัจฉีปริพาชกเหล่านั้นได้ทราบว่า สุนทรีปริพาชิกา มีคนเห็นกันมากว่าไปยังพระวิหารเชตวันเนืองๆเมื่อนั้น ได้จ้างพวกนักเลงให้ปลงชีวิตนางสุนทรีปริพาชิกานั้นเสีย แล้วหมกไว้ในคูรอบพระวิหารเชตวันนั่นเอง แล้วพากันไปเฝ้าพระเจ้าปเสนทิโกศลถึงที่ประทับ ครั้นแล้วได้กราบทูลว่าขอถวายพระพร นางสุนทรีปริพาชิกาอาตมาภาพทั้งหลายมิได้เห็น พระเจ้าปเสนทิโกศลตรัสถามว่าพระคุณเจ้าทั้งหลายสงสัยที่ไหนเล่า พวกอัญญเดรัจฉีตอบว่าในพระวิหารเชตวันขอถวายพระพร พระเจ้าปเสนทิโกศล จึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้น พระคุณเจ้าทั้งหลายจงค้นพระวิหารเชตวัน ครั้งนั้นพวกอัญญเดรัจฉีปริพาชกเหล่านั้นค้นทั่วพระวิหารเชตวันแล้วขุดศพนางสุนทรีปริพาชิกา ตามที่ตนสั่งให้หมกไว้ขึ้นจากคู ยกขึ้นสู่เตียงแล้วให้นำไปสู่พระนครสาวัตถี เดินทางจากถนนนี้ไปถนนโน้นจากตรอกนี้ไปตรอกโน้น แล้วให้พวกมนุษย์โพธนาว่าเชิญดู กรรมของเหล่าสมณะสักยบุตรเถิดนาย สมณะสักยบุตรเหล่านี้ไม่มีความละอายทุศีล มีธรรมะเลวทรามพูดเท็จไม่ประพฤติพรหมจรรย์ ก็สมณะสักยบุตรเหล่านี้ จักปฏิญาณว่า เป็นผู้ประพฤติธรรมประพฤติสม่ำเสมอประพฤติพรหมจรรย์ พูดจริง มีศีลมีธรรมะอันงาม ความเป็นสมณะของสมณะสักยบุตรเหล่านี้หามีไม่ ความเป็นพรหมของสมณะสักยบุตรเหล่านี้หามีไม่ ความเป็นสมณะของสมณะสักยบุตรเหล่านี้ฉิบหายเสียแล้ว ความเป็นพรหมของสมณะสักยบุตรเหล่านี้ฉิบหายเสียแล้ว ความเป็นสมณะของสมณะสักยบุตรเหล่านี้จักมีแต่ไหน ความเป็นพรหมของสมณะสักยบุตรเหล่านี้จักมีแต่ไหน สมณะสักยบุตรเหล่านี้ปราศจากความเป็นสมณะ สมณะสักยบุตรเหล่านี้ปราศจากความเป็นพรหม ก็ไฉนเล่า บุรุษกระทำกิจของบุรุษแล้วจักปลงชีวิตหญิงเสีย ก็สมัยนั้นแลมนุษย์ทั้งหลายในพระนครสาวัตถี เห็นภิกขุทั้งหลายแล้วย่อมด่าย่อมบริภาษ ขึงเครียดเบียดเบียน ด้วยวาจาอันหยาบคายมิใช่ของสัปปุรุษว่า สมณะสักยบุตรเหล่านี้ ไม่มีความละอาย ก็ไฉนเล่าบุรุษกระทำกิจของบุรุษแล้วจักปลงชีวิตหญิงเสีย ครั้งนั้นแลเวลาเช้าภิกขุมากรูปด้วยกันครองผ้าอันตรวาสกถือบาตรจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังพระนครสาวัตถี ครั้นกลับจากบิณฑบาตในภายหลังภัตเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า บัดนี้มนุษย์ทั้งหลายในพระนครสาวัตถีเห็นภิกขุทั้งหลายแล้วย่อมด่าย่อมบริภาษย่อมขึงเครียด เบียดเบียนด้วยวาจาอันหยาบคาย ไม่ใช่ของสัปปุรุษ ว่าสมณะสักยบุตรเหล่านี้ไม่มีความละอาย ไฉนเล่าบุรุษกระทำกิจของบุรุษแล้วจักปลงชีวิตหญิงเสีย พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เสียงนั้นจักมีอยู่ไม่นานจักมีอยู่7 วันเท่านั้น ล่วง7 วันไปแล้ว ก็จักอันตรธานหายไป ภิกขุทั้งหลายถ้าอย่างนั้น ท่านทั้งหลายจงโต้ตอบมนุษย์ทั้งหลาย ผู้ที่เห็นภิกขุทั้งหลายแล้วด่าบริภาษขึงเครียด เบียดเบียนด้วยวาจาอันหยาบคายมิใช่ของสัปปุรุษด้วยคาถานี้ว่า คนที่พูดไม่จริง หรือคนที่ทำบาปกรรมแล้วพูดว่า มิได้ทำย่อมเข้าถึงนรก คนแม้ทั้งสองพวกนั้นมีกรรมเลวทรามละไปแล้วย่อมเป็นผู้เสมอกันในโลกหน้า ลำดับนั้นแลภิกขุเหล่านั้นเล่าเรียนคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคแล้ว ย่อมโต้ตอบพวกมนุษย์ ผู้ที่เห็นภิกขุทั้งหลายแล้วด่าบริภาษขึงเครียดเบียดเบียนด้วยวาจาอันหยาบคายมิใช่ของสัปปุรุษ ด้วยคาถานี้ว่า คนที่พูดไม่จริงหรือคนที่กระทำบาปกรรม แล้วพูดว่ามิได้ทำ ย่อมเข้าถึงนรก คนแม้ทั้งสองพวกนั้นมีกรรมเลวทรามละไปแล้ว ย่อมเป็นผู้เสมอกันในโลกหน้า มนุษย์ทั้งหลายพากันดำริว่าสมณะสักยบุตรเหล่านี้ ไม่ได้ทำความผิดสมณะสักยบุตรเหล่านี้ไม่ได้ทำบาป เสียงนั้นมีอยู่ไม่นานนักมีอยู่ได้7 วันเท่านั้นล่วง7 วันแล้วก็หายไป ครั้งนั้นแลภิกขุเป็นอันมากพากันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน่าอัศจรรย์นัก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญไม่เคยมีมาแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระดำรัสนี้ไว้ ว่า ภิกขุทั้งหลายเสียงนั้น จักมีอยู่ไม่นานล่วง7 วันแล้วก็จักหายไป เสียงนั้นจักหายไปแล้วเพียงนั้นพระเจ้าข้า ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนี้แล้วได้ทรงเปล่งอุทานในเวลานั้นว่า ชนทั้งหลายผู้ไม่สำรวมแล้ว ย่อมทิ่มแทงชนเหล่าอื่นด้วยวาจา เหมือนเหล่าทหารที่เป็นข้าศึก ทิ่มแทงกุญชรผู้เข้าสงคราม ด้วยลูกศรฉะนั้น ภิกขุ ผู้มีจิตไม่ประทุษร้ายฟังคำอันหยาบคายที่ชนทั้งหลายเปล่งขึ้นแล้วพึงอดกลั้น นี่ก็เป็นตัวอย่างในครั้งพุทธกาล ที่มีการกระทำต่อพระศาสดาและหมู่ภิกขุทั้งหลาย ซึ่งก็จะใช้ลักษณะเดียวกันคือใช้การโฆษณานะ แต่ก่อนก็ใช้การแบกหามไปทั่วๆพระนครนะ แล้วก็ให้คน รับรู้ให้คนเข้าถึง นะ พระศาสดาก็ให้ แก้ด้วยพระสูตรที่บอกว่าคนที่พูดไม่จริงหรือคนที่ทำบาปกรรมแล้วพูดว่าไม่ได้ทำ ย่อมเข้าถึงนรก คนแม้สองพวกนั้นมีกรรมเลวทรามละไปแล้วย่อมเป็นผู้เสมอกันในโลกหน้าเสมอกันคือทั้งคนพูดไม่จริงหรือคนที่ทำบาปแล้วพูดว่าไม่ได้ทำเนี่ยก็ เสมอกันที่นรก นะ ลองดูพระสูตรเรื่องของทานนะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายอสัปปุริสทานห้าประการนี้ห้าประการเป็นไฉนหนึ่ง อสัปบุรุษย่อมไม่ให้ทานโดยความ เคารพ หรือว่าอสัปบุรุษเนี่ย ย่อมให้ทานโดยความไม่เคารพ อันนี้อันที่หนึ่ง อสัปปุริสทาน ทานของคนที่ไม่ดี อสัปบุรุษย่อมให้โดยความไม่เคารพ สองให้โดยไม่อ่อนน้อม 3. ไม่ให้ด้วยมือตนเอง 4. ให้ของที่เป็นเดน 5. ไม่เห็นผลที่จะพึงมาถึงแล้วให้ ภิกขุทั้งหลายอสัปปุริสทานห้าประการนี้แล ภิกขุทั้งหลายสัปปุริสทานห้าประการนี้ห้าประการเป็นไฉน สัปปุรุษย่อมให้ทานโดยเคารพหนึ่ง ให้โดยอ่อนน้อมหนึ่ง ให้ด้วยมือตนเองหนึ่ง ให้ของไม่เป็นเดนหนึ่ง เห็นผลที่จะมาถึงแล้วให้หนึ่ง ภิกขุทั้งหลายสัปปุริสทานห้าประการนี้แล นี่ก็เป็นเรื่องของทาน ที่ คนดีให้อย่างไรคนไม่ดีให้อย่างไร ภิกขุทั้งหลายสัปปุริสทานห้าประการนี้ห้าประการเป็นไฉน คือ สัปปุรุษ ย่อมให้ทานด้วยศรัทธา 2. ย่อมให้ทานโดยเคารพ 3. ย่อมให้ทานโดยกาละอันควร 4. เป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทาน 5. ย่อมให้ทานไม่กระทบตนและผู้อื่น ภิกขุทั้งหลาย สัปบุรุษครั้นให้ทานด้วยศรัทธาแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มากมีโภคะมาก และเป็นผู้มีรูปสวยงามน่าดู น่าเลื่อมใสประกอบด้วยผิวพรรณงามยิ่งนัก ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ครั้นให้ทานโดยเคารพแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก และเป็นผู้มีบุตรภรรยาทาสคนใช้หรือคนงาน เป็นผู้เชื่อฟังเงี่ยโสตลงสดับคำสั่งตั้งใจใคร่รู้ ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ครั้นให้ทานโดยการอันควรแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก และย่อมเป็นผู้มีความต้องการที่เกิดขึ้นตามกาลบริบูรณ์ ในที่ทานนั้นให้ผล ครั้นเป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทานแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก และเป็นผู้มีจิตน้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าสูงยิ่งขึ้น ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ครั้นให้ทานไม่กระทบตนและกระทบผู้อื่นแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก และย่อมมีเป็นผู้มีโภคทรัพย์ไม่มีภยันตรายมาแต่ที่ไหนๆ คือภัยอันเกิดจากไฟจากน้ำจากพระราชาจากโจร จากคนไม่เป็นที่รักหรือจากทายาทในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกขุทั้งหลายสัพพุริสทานห้าประการนี้แล ภิกขุทั้งหลายบุคคลห้าจำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลกห้าจำพวกเป็นไฉน คือ บุคคลให้แล้วย่อมดูหมิ่นหนึ่ง บุคคลย่อมดูหมิ่นเพราะการอยู่ร่วมกันหนึ่ง บุคคลเป็นผู้เชื่อง่ายหนึ่งบุคคลเป็นผู้โลเลหนึ่ง บุคคลเป็นผู้เขลา หลงงมงายหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายก็บุคคลให้แล้วย่อมดูหมิ่นอย่างไร บุคคลในโลกนี้ให้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและกิลานะปัจจัยเภสัชบริขารแก่บุคคล เขาย่อมคิดอย่างนี้ว่าเราให้ผู้นี้รับดังนี้ ให้แล้วย่อมดูหมิ่นบุคคลนั้น ภิกขุทั้งหลาย บุคคลให้แล้วย่อมดูหมิ่นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายก็บุคคลย่อมดูหมิ่นเพราะการอยู่ร่วมกันเป็นอย่างไร บุคคลในโลกนี้ อยู่ร่วมกับบุคคล 2-3 ปีย่อมดูหมิ่นผู้นั้นเพราะการอยู่ร่วมกัน ภิกขุทั้งหลายบุคคลย่อมดูหมิ่นเพราะการอยู่ร่วมกันอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายบุคคลเป็นผู้เชื่อง่ายอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อเขากล่าวคุณหรือโทษของผู้อื่น ย่อมน้อมใจเชื่อโดยเร็วพลัน ภิกขุทั้งหลายบุคคลเป็นผู้เชื่อง่ายอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลเป็นผู้โลเลเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีศรัทธาเล็กน้อยมีความภักดีเล็กน้อย มีความรักเล็กน้อย มีความเลื่อมใสเล็กน้อยภิกขุทั้งหลาย บุคคลเป็นผู้โลเลเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้เขลาหลงงมงายเป็นอย่างไรเล่า บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมไม่รู้กุศลธรรมและอกุศลธรรม ย่อมไม่รู้ธรรมะที่มีโทษและไม่มีโทษ ย่อมไม่รู้ธรรมะที่เลวและปราณีต ย่อมไม่รู้ธรรมะฝ่ายดำและฝ่ายขาว ภิกขุทั้งหลายบุคคลเป็นผู้เขลาหลงงมงายอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลห้าจำพวกนี้แลมีปรากฏอยู่ในโลก นี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้ทานแล้วก็ รวมเลยมาถึง การอยู่ร่วมกัน แล้วดูหมิ่น การเป็นผู้เชื่อง่ายและการเป็นผู้โลเลและการเป็นผู้เขลาหลงงมงาย
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะกถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ